เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้จะมา รีวิว skin ปืน XM8 ไม่เรียกว่ารีวิวรีวิวการสุ่มแล้วกัน อ่า ผมมีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ กว่าเพชร ก็ เสียตังค์อีกแล้วครับน้องๆ ผมเติมมาประมาณ หลายร้อยแล้วนะ ประมาณ เมื่อวันก่อนก็เติมไปสามอันนี้ก็เติมมาอีกสามนะครับผมอ่าประมาณนั้น หนึ่งพันห้าร้อย เพชรกับอ่า skin ปืน Evo XM แปด นะครับผม อ่า เราจะได้กันหรือเปล่ามาดูกันนะครับ อ่า ก็ ผมอ่ะ ขอเท้าความแป๊บหนึ่งนะครับผมก็คือว่าผมสุ่มมาประมาณเอ่อโหประมาณ สิบยี่สิบสามสิบสามสิบกว่าใบแล้วนะ ไอใบคูปอง Evo เนี่ย อ่าสามสิบกว่าใบแล้ว ไม่เคยออกเลยนะครับ พิมพ์เขียวเนี่ย จริงๆนะ ไม่เคยออกเลย มันออกแค่เอ่อลูกแก้วอ่ะ ผมดูอ่าผู้ชมก็ดูได้เลย ผมได้ลูกแก้วมาประมาณเก้าลูก มันมันมันเป็นไปได้ไหม <laughs> ที่ได้แต่ลูกแก้วอ่ะ อ่า ผมก็ กะว่าจะไม่เอาสีแดงนะ ผมมีหนึ่งพันห้าร้อยเพชรไม่น่าจะได้พิมพ์เขียวถึงสามอันอ่ะ ผมว่าน่าจะเอาสักอันหนึ่งผมจะเอาสีเขียวไอ้ยผมจะไม่เอาสีแดง ผมจะเอาสีเขียวนะ สีเขียวก็ ก็บวกระยะสองแล้วก็บวกอะไรเนี่ย อ๋ออัตราการยิงหนึ่งนะครับ อันนี้บวกอัตราการยิงสอง แต่นี่ยิงไกลได้กว่าไง XM แปด เพราะมันได้แค่ scope สอง มันก็ดีนะครับ เออ อันนี้ก็ก็ดี อันนี้ก็ลองลงมาประมาณนั้นแหละ อ่า ผมลองไปอ่าเล่นธรรมในธรรมดามาแล้วนะ แบบปืนไม่ใส่ skin ของ XM แปด เลย อ่า ยิงได้เหมือนกัน ไม่ใช่ยิงไม่ได้ ผมลองเล่นละ เออ มันก็เร็วนะ ถ้าบวกลั่นหนึ่งหรือลั่นสองไปนี่ก็จะเร็วใหญ่เลย อ่า แล้วบวกระยะไปก็จะดีนะ ผมไม่เอาหรอกสีแดง ผมจะเอาเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยเพชรเนี่ยว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ ก็ช่างมัน ผมก็เอาแค่สีเขียว แต่ถ้าพันห้าได้สีแดง ผมก็เอาสีแดง อ่า ตามนั้น เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า อ่า มา ก่อนจะสุ่มนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรารีหน้าดีก่อนรอบหนึ่ง มา Lucky Royale ใน Evo Evolution นะครับผม สองร้อยเจ็ดสิบเพชร ได้ไม่ได้ เม้นมา ได้ อ้าว ได้เปล่า โอ้โห โอ้โห โคตรเกลือเลย โคตรเกลือเลยครับผม เกลืออะไรขนาดนี้อะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบเพชรของผม สองร้อยเจ็ดสิบเพชรนี่กี่บาทเนี่ยคุณรู้ไหมเจมส์ มันหายากนะบางทีอะ อ้าว อ้าวหยุด หยุด สมหยุด หยุดไหมจ๊ะ โอ้โห โอ้โห โคตรเกลือเลยอะครับน้องๆ เกลือมากเลยนะ โอ้โหเอ้ย โอ้ได้ลูกแก้ว โอ้โห ไม่ได้อยากได้เลยลูกแก้วเนี่ย เอามาทำไมเนี่ยลูกแก้วเนี่ย โอ้โห เอามา อีกห้าร้อย โอ้โห เฮ้ย ได้แล้วหนึ่ง Congratulation อ่ะดีใจด้วย อ่า ได้แล้วครับผม โอ้โหหมดไปพันเพชรนะ นี่แค่อันเดียวนะ โอ้โห สุดยอด โห หมดไปหนึ่งพันเพชรอะจะร้องไห้อะ คือใช้แค่อันเดียวนะครับเนี่ย ไอพิมพ์เขียวเนี่ย หมดไปหนึ่งพันเพชรนะ ผมจะเสียดายเอาผมจะเอาอีกห้าร้อยดีไหมอ่ะ ห้าร้อยผมส่งได้อีก โอ้โห ได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ <coughs> ใช่ ผมส่งได้แค่อีกครั้งเดียวยังไงผมก็คงไม่ได้แล้วอ่ะ ยังไงผมคงไม่ได้แล้วอ่ะ ไอพิมพ์เขียวอีกสองอันอ่ะ มันต้องเปลืองตังค์เยอะกว่านี้นะงั้นผมเอาสีเขียวก็แล้วกัน ผมไม่ได้แบบ ผมก็ก็เน้นล่าหัวครับ <laughs> เราเล่นล่าหัวไม่เป็นนะ ก็จริงๆ XM8 ก็โดนประมาณสองหัวก็ถึงจะล้มนะ อ่า ยิงตัวยิงหัว โอ้อัตราการยิง อ่ะ ผมเอาแรกเลยแล้วกันสีเขียวนะ ผมงบไม่ถึงสีแดงนะ อืมเนาะ เอาเลยนะเฮียมันแต่มันก็เสียดายสีแดงว่ะ เอาไงดีอ่ะเฮียมันก็มันก็อันนั้นอยู่นะ เอาดีๆอ่ะ ผมก็เสียดายสีแดงว่ะ แต่มันก็บอกแค่อัตราการยิงหนึ่งแม่นยำไม่จำเป็นนะบางทีอ่ะ ใช่ บางทีแม่นยำไม่จำเป็น ความเร็ว reload บางทีก็ใส่กระสุนช้า อ่า อันนี้แบบลบ magazine แล้วก็บวกระยะมันสองอัตราการยิงหนึ่งอ่ะ ผมตัดสินใจละ ผมตัดจริงๆผมตัดใจมานานแล้วผมแค่แกล้งๆลังเลนะ <laughs> แกล้งเฉยๆแหละทำให้คลิปมันนานๆ อ่า ก็สีเขียว อ้าวเฮ้ย สีเขียว คุณเชื่อผม <laughs> คุณงบไม่ถึงอ่ะ คุณสีเขียว เนี่ยกระบอกนี้สามร้อย สามร้อยบาท <laughs> ได้แล้วครับผมสามร้อยบาทนะครับ อู้เอ้ย skin XM8 สีเขียว สุดยอด ก็ดีครับ ยังดีกว่าไม่มีนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกัน ว่ามันเป็น อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามันจะถือหน้าล็อบบี้ได้หรือเปล่า อ่า มันอยู่นี่นี่หว่า XM8 อยู่ไหนนะ XM8 อยู่ไหนนะ อ้าว XM8 ไม่มี <coughs> ดูดิ เอ็ม แปด ลายแบบอันนี้ผมยังไม่ได้เลยอะครับ ผมจึงตัดสินใจมาเอาอันนี้ก็ได้ลั่นหนึ่งก็ได้ แต่บวกระยะมาอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ โชว์อิน ล็อบบี้นะครับผม อู อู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  เดี๋ยวดูคนถือกันก่อน อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม เอ็ม แปด สีเขียวนะครับ ที่ลองจาก แอส อีโว สีแดงนะ ก็ดีแบบ ดีเยอะไหม ดี อ่ะก็ดีอ่ะ ผมดีอะครับ คุ้มไหม บอกได้คำเดียวว่า <coughs> คุ้มมากๆเลยอ่ะ อืม ตอบได้แค่นี้ คุ้มมากๆเลยอะ โคตรคุ้มเลยอะครับ ไปหมดไปหลายใบมากแล้ว อันนี้คือ อันนี้คือคลิปที่ผมสุ่มได้นะ แล้วคลิปก่อนหน้านี้ผมส่งไปประมาณ ก็นั่นแหละ ผมบอกไปประมาณ สามสี่สิบใบอ่ะ ที่ดู คุ้มไหมเนี่ย ได้กระบอกเดียว เอาไปสุ่มสกินปืนอื่นนี่ยังจะดีกว่าอีกนะครับ เนี่ย อ่ะ เอาเป็นว่าผมก็ ขอจบการสุ่มปืนใน เอ็ม แปด สีเขียวเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าคนสุ่มสีแดงอ่ะ น่าจะทั่วประเทศแล้วนะ ผมสุ่มสีเขียวไง อ่า ผมสุ่มสีเขียวก็ตามนั้น ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ อ่า หรือว่ากดติดตามเองจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารนะครับผม อีกหน่อยก็จะเป็นช่องที่อาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันดับอยู่อันดับต้นๆของวงการเกมเมอร์หรือวงการยูทูบเบอร์ก็ได้นะครับผม ก็ไปแล้วครับผม บาย